สวัสดีครับ ผมนาย Teeprapan ปทุม รหัสนักศึกษา 5904000816 จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอสื่อการสอนที่มีชื่อว่า ลูกบาศก์3สี 3 มุมมองนะครับ เป็นลูกบาศก์ที่ช่วยให้นักเรียนสามารถมองภาพด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของลูกบาศก์ได้อย่างถูกต้องนะครับ โดย วิธีการใช้สื่อนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จะเห็นได้ว่าลูกบาศก์เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 สีนะครับ ก็คือสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีแดงนะครับ โดย เราจะกำหนดไว้ว่าให้หน้าของลูกบาศก์สีเหลืองเนี่ย เป็นภาพที่เกิดจากการมองด้านหน้าของลูกบาศก์นะครับ แล้วก็ สีแดงนะครับ แทน ภาพที่เกิดจากการมองด้านข้างของลูกบาศก์ แล้วก็สีเขียวครับแทนภาพที่เกิดจากการมองด้านบนของลูกบาศก์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า เขาใช้กันอย่างไรนะครับ
อันนี้นะครับสมมุติว่าโจทย์เขากำหนดลูกบาศก์มาให้ในลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับขั้นตอนแรกนะครับ จัดเรียงลูกบาศก์ตามที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ซึ่งจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือ ให้เรามองภาพที่เกิดจากการมองด้านหน้าของลูกบาศก์ที่จัดเรียงกันนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเห็นในลักษณะที่เห็นเป็นแบบดังภาพเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้มองด้านข้างของลูกบาศก์นะครับ ว่า ภาพที่เกิดจากการมองด้านข้าง ของลูกบาศก์เนี่ยจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรามองภาพที่เกิดจากการมองด้านบนของลูกบาศก์นะครับ ว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ตามที่เห็นในภาพนะครับ
ครับเมื่อเรามอง ภาพด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านบนของลูกบาศก์ที่จัดเรียงกันได้แล้วนะครับเราก็สามารถเขียนภาพที่เกิดจากการมองด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนของลูกบาศก์ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับผลจากการทำกิจกรรมดังกล่าวนะครับทำให้นักเรียนสามารถเขียนภาพที่เกิดจากการมองด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของลูกบาศก์ได้อย่างถูกต้องนะครับ ว่าลูกบาศก์เนี่ย เรียงในลักษณะแบบไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอสื่อการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ